เออ แปลกเนาะ บ่มักกินอันรองพื้น มักให้ลงนำพื้น กินข้าว
ครับกราบสวัสดี ตอนเที่ยงๆครับผม สวัสดียามเที่ยงครับอยู่ที่ธาตุพนม มาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องรถก็เลยแวะ มาธาตุพนมครับ ยามเที่ยงเที่ยงชมกับบรรยากาศ อากาศหนาว ลมแรง เริ่มมาแล้วครับผม บรรยากาศที่ธาตุพนมตอนนี้ครับ ครับผม ธาตุพนม ครับ ซุ้ม ประตู ครับธาตุพนมครับ นี่ครับผม บรรยากาศยาม ตอนเที่ยงเลยครับ ตอนเที่ยง บรรยากาศตอนนี้ครับ เที่ยงสิบห้านาที ครับเสียงลมได้ยินป่ะครับ ต้นโพใหญ่ ครับนี่ก็คือประตู ธาตุพนมตอนนี้ ครับบรรยากาศลมพัด วีวีอยู่ครับเดี๋ยวนี้ พัด สบายสบายขณะเที่ยงกับอากาศกับบ่ฮ้อนปานใดครับผม ครับพระธาตุองค์พระธาตุพนมครับ นี่ครับผม องค์พระธาตุพนม ตอนเที่ยงสวยงามมากครับ ครับนี่ครับ อันนี้คือ สถูปพระธาตุองค์เดิมครับผม องค์เก่าครับ องค์ที่มันล่มไป เดี๋ยวสถูปพระธาตุองค์เดิม ครับตอนน้อยผมก็ได้มาเบิ่งอยู่ครับ มาตอนนั้นนะผมอายุอยู่ประมาณหกปีนะครับ มาเบิ่ง เศษอิฐเศษปูนที่เพิ่นหักทับลงนะครับ จะมีสะพานสูงให้คนย่างขึ้นไปเบิ่งครับ เป็นเศษอิฐเศษปูนเศษอย่างต่างๆครับ ยังน้อยอยู่ผมก็ได้ อายุหกปีครับมากับแม่ หกปีครับ อันนี้คือสถูปพระธาตุองค์เดิมครับผม ครับ ตอนนี้คนกับบ่ค่อยมีครับ เพราะว่านอนตอนเที่ยงพอดีครับ ที่มาแล้วก็ถือถือโอกาสถ่ายคลิปลง YouTube ให้ เพื่อนๆชมครับ เพื่ออยากชมบรรยากาศองค์พระธาตุพนมเฮาครับ ผู้ใดอยู่ทาง ไกลประเทศไทยหรือว่าทางต่างประเทศอยากเห็น จังหวัดนครพนมหรือองค์พระธาตุ ก็ดูได้จากทาง YouTube ครับผม ครับว่าจะเข้าไปเพื่อปิดไว้นะครับ เข้าไม่ได้ จะเข้าไปถ่ายข้างในไม่ได้ครับนี่ครับ สถูปองค์เดิมครับ องค์พระธาตุองค์เดิม รอบสถูปก็มีหนองน้ำครับผมนี่ หนองน้ำรอบๆเลยครับ รอบๆด้วยหนองน้ำ ครับบรรยากาศพระธาตุพนมตอนนี้ครับ สะท้อนแสงจักหน่อยนะครับเด้อ ยามเที่ยงคือบรรยากาศตอนแลง ครับเสียงลมพัด ต้นโพใหญ่ครับผม หน้าสถูปองค์เดิม ครับแต่ก่อนนี้เพิ่นก็ให้รถมาจอดข้างในได้ครับเดี๋ยวนี้เพิ่นล็อกบ่ให้มาจอดครับผม นี่คือประวัติ องค์พระธาตุพนม ประวัติครับ ภาพประวัติศาสตร์ พระธาตุพนมซึ่งเป็นเจดีย์คู่บ้านคู่เมืองพังทลายลงครับ เมื่อวันที่ สิบเอ็ด นี่ครับผม สิบเอ็ด สิงหาคม สองห้าหนึ่งแปด เวลา สิบเก้านาฬิกาจุดสามสิบแปดนาทีครับ ตรงกับวันขึ้นเก้าค่ำเดือนเก้าเก้าค่ำปีเถาะครับผม ครับ นี่ครับ พศสิบแปด วันที่สิบเอ็ด เดือนสิงหาครับ ที่พระธาตุเพิ่นได้ล้มลงครับ ตอนนั้นผมอายุอยู่ประมาณหกปีครับ เพราะผมเกิดพศสิบสอง ครับนี่สถูปองค์เดิมครับผม นี่ครับ เพราะว่าจะเป็นซุ้มๆมีประวัติแต่ละซุ้มครับ ประวัติขององค์พระธาตุพนม ถ้าไผมาอยากสัมผัสก็ขอเชิญนะครับ หรือมาบ่ได้ก็ติดตามใน YouTube ก็ได้ครับ อยากรู้อยากเบิ่งหยังบอกผมได้ครับผม ครับนี่อีกซุ้มหนึ่งครับ อันนี้คือเป็นภาพประวัติศาสตร์ พระธาตุพนมซึ่งเป็นเจดีย์คู่บ้านคู่เมืองพังทลายลงนี่ครับ เป็นซุ้มน่าจะเป็นเดียวกันนะครับ ประวัติศาสตร์การที่องค์พระธาตุเพิ่นได้พังทลายลงเมื่อวันที่ สิบแปด สิงหาคมครับผม สองห้าหนึ่งแปด อันนี้องค์พระธาตุองค์ใหม่ครับ ครับผม สวยงามนะครับ นี่ครับผม สวยงามมากๆครับผม ซุ้มประตูนี่ก็ตรงกับพระธาตุเลยครับนี่ ที่ผมได้ถ่ายให้เบิ่งนี่ครับ ลานพระธาตุครับนี่ ลานหน้าองค์พระธาตุ แต่ก่อนนี่รถเข้าจอดได้ครับ แล้วนี่เพิ่นปิดไว้บ่ให้เข้ามาครับ นี่ครับ คือผมกับลูกพระธาตุเนี่ยนะครับ เกิดอยู่อำเภอธาตุพนมเนี่ยครับ แต่ไปใหญ่อยู่จังหวัดนครพนม ไปใหญ่อยู่ที่ตัวจังหวัดครับผม นี่ครับ บรรยากาศรอบๆครับ ต้นโพ เสียงลมพัดได้ยินบ่ครับ องค์พระธาตุครับ ตอนเที่ยงๆครับผม มาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องรถ ก็เลยแวะมาถ่ายบรรยากาศยามเที่ยงให้เพื่อนพี่น้องได้เบิ่งนำกันครับผมว่าองค์พระธาตุยามเที่ยงเป็นจั่งใดสวยงามบ่คนหลายบ่ครับ อันนี้คนช่วงนี้บ่ค่อยหลายครับผม เป็นหลายเป็นบางมื้อครับ บางมื้อก็ เท่าที่เห็นนะครับ ถ้าบางมื้อหลายอีหลีนะครับ นักท่องเที่ยวเข้ามา ทัวร์เข้ามาครับ จัมโบ้ ถ่ายเนี่ย บ๊ายบายอยู่นี่ จัมโบ้ อันนี้คุณจัมโบ้ครับ พระเอกติดรถมาด้วย ไปทุกที่ไปทุกทาง ปล่อยวางก็ไม่ได้ ไอ้ดื้อ ครับ ร่มรื่นดีครับ รอบ รอบรอบหน้าพระธาตุก็มีสวนแบบนี้นะครับ นั่งได้พักได้ครับ ตามร่มตามเงาครับ อากาศก็บ่ค่อยร้อนปานใดครับพี่น้อง อากาศรู้สึกว่าเย็นสบายแล้วครับ ขนาดตอนเที่ยงนะครับนี่ ตอนค่ำๆก็น่าสิ น่าจะหนาวด้วยซ้ำนะครับ อากาศครับ วาบไปวาบมา ธรรมสถูป พระธาตุองค์เดิมครับ ร้อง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  เสียงเพราะไอ้ร้องลงไป ห้องห้องห้องเพลงห้องเพลง นี่ครับ เป็นซุ้มนั่งได้ครับ เพิ่นเฮ็ดระเบียงไว้ให้นั่ง หรือว่าเฮ็ดล้อมรอบไว้ให้นั่งได้ครับ นั่งเล่น หรือนั่งชมบรรยากาศได้ครับ ครับผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับเด้อ อย่างใดก็กดไลค์กดติดตามให้แน่ ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ครับผม YouTube ใหม่ครับ คนนครพนมครับ เป็นลูกหลานชาวนครพนมนี่ครับ หรือว่าหมู่เพื่อนๆอยากเบิ่ง พระธาตุประจำวันเกิด วันใดวันใดครับ บอกได้นะครับ จะพาไปชมครับ นี่คือ องค์พระธาตุที่มาคือองค์พระธาตุพนมครับ ประจำวันเกิดวันอาทิตย์เด้อครับ เด้อ วันอาทิตย์ครับ องค์พระธาตุพนม อยู่ที่อำเภอธาตุพนมครับผม เป็นพระธาตุประจำวันเกิดวันอาทิตย์ครับ ครับ ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผมกราบสวัสดีครับ